เคยเจอปัญหาที่ลูกค้าบ่นไหมคะว่ารอยชอล์กบนผ้าเนี่ยมันซักออกยาก หรือว่าเพื่อนๆยังไม่เคยมีลูกค้าเนี่ยมา complain เลย ซึ่งอันน่ะเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะ แล้วอันนะคะก็ลองใช้ชอล์กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นก้อนแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นแท่งดินสอแบบนี้ค่ะ ในการขีดเขียนลงไปบนผ้า อันถึงขนาดว่าเอาลองไปซักเลยนะคะ ว่ามันซักออกยากตามที่ลูกค้าบอกเราไหม ซึ่งเอาจริงๆแล้วค่ะ แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางอันก็ซักออกง่าย บางอันก็ซักออกยากนะคะ เนี่ยอันเข้าใจเลย วันนี้นะคะ อันก็เลยแก้ปัญหาใหม่ค่ะ คือพวกนี้อันไม่ใช้ละสำหรับผ้าของลูกค้านะคะ อันก็จะใช้เป็นหมึกแทนนะคะ เป็นหมึกปากกานะคะ ทุกคน ซึ่งมันสามารถลบด้วยความร้อนได้ อันนี้นะคะ เป็นรอยที่อันได้ขีดให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็พอหลังจากแก้งานเสร็จแล้วค่ะ อันก็จะมารีดนะคะ แล้วก็จะส่งงานลูกค้านะ ทีนี้อันก็จะรีดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้เป็นรอยชอล์กที่อันเขียนไว้นะคะ เป็นรอยปากกานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขียนเพิ่มเลย เขียนเพิ่มเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆกันไปเลย แล้วเดี๋ยวอันจะ บอกพิกัดนะคะ ว่าซื้อที่ไหนนะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกคน เอาไปใช้ประโยชน์ได้แบบดีมากๆเลยเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวดูนะ ขีดไปแล้วนะ เนี่ยค่ะ เส้นแบบชัดมาก แล้วก็ อยู่ทนด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าขีดไปปุ๊บสักพักนึงมันเลือนหายไป มันไม่ใช่นะคะ เพราะบางทีอะงานแก้งานซ่อมใช่ไหมคะ เราต้องขีดเอาไว้เนาะ เราก็พอถึงคิวงานแก้เราถึงได้มาแก้ มันไม่ใช่ว่าลบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดมันไม่โดนความร้อนมันก็ไม่ลบนะ เดี๋ยวดูนะคะ อันจะใช้เตารีดนะคะ นี่ทุกคนเห็นปะ เลิศไหมคะ ไม่ทิ้งรอยเลยนะคะ แล้วก็งานเนี่ยออกมาสวยเรียบร้อยด้วย ดูอีกทีนึงนะคะ เขียนไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวอันจะแจ้งพิกัดนะคะ ทุกคน ก็ซื้อมาติดร้านไว้เนาะ เพราะยังไงอะค่ะ พวกนี้มันช่วยเราได้เยอะมากนะคะ คือ อันน่ะซื้อมาหลายสีเนาะ ซึ่งบางสีอะค่ะ พอเขียนไปตอนแรกอะสีมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงมันจะชัดขึ้นมาเอง นะคะ นี่นะ แล้วก็ใช้ความร้อนค่ะของเตารีดเนี่ย ลบเลยเห็นปะ เลิศมากทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เป็นปากกานะคะ ทุกคน เป็นปากกาหมึกนะ เดี๋ยวอันจะบอกพิกัดเพื่อนๆนะคะ ว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ดีมากๆค่ะ พอเจออะไรดีๆนะคะ ก็อยากมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเนาะ มันเป็นประโยชน์ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวอันจะบอกพิกัดใน ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ก็คืออันน่ะซื้อใน Shopee นะคะ แหล่งที่ซื้ออุปกรณ์อันเลยค่ะ คือไม่ต้องออกไปหาซื้อนะคะ เพราะว่าตามร้านทั่วไปเนี่ย หาซื้อไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ ก็หาซื้อช่องทางตามออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ สะดวกที่สุดนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวขีดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์นะทุกคน หัวใจ หัวใจ แล้วเดี๋ยวลบนะคะ ฟึบ หายหมดเกลี้ยงค่ะทุกคน โอเคไหม เลิศ นี่นะคะ ใครอยากจะตามไปซื้อนะคะ เดี๋ยวอันแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นรอยพวกรอยมาร์คพวกนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้คืออันนะคะแก้ให้ลูกค้าคือ ตัดชายขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่าข้างด้วยนะคะ นี่เลย รอยหายเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน งานออกมาสวยงามนะคะ โอเค อันนี้นะทุกคนคือมันเป็นงานที่อันนะคะใช้จักรลาทับชายในการเย็บนะคะ ก่อนหน้านี้มีนักเรียนอันน่ะสอบถามเหมือนกันว่าเราจะเย็บยังไงให้มันแบบได้งานสวยๆแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยที่แบบ เป็นงานแบบสวยๆแบบนี้อันก็บอกนักเรียนว่าอันนี้ค่ะใช้จักรลาทับชายในการเย็บ เราไม่ได้ใช้แบบจักรเข็มในการเย็บนะคะ โอเคนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเจอพวกผ้ายืดเสื้อโปโลอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราใช้จักรในแบบของเดิม ของตัวที่ เขาเย็บมาเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวอันแจ้งพิกัดเนาะเกี่ยวกับหมึกนะคะ ว่าซื้อที่ไหนนะ ตรงใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวไปตามดูกันนะ